กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมอีกแล้วนะในรายการ Cash Gaming ที วี นะครับ หรือ ซี เอ็ม YouTube นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาย้ายช่องแล้วรู้สึกว่า อี พี อ่ะมันเสียนะครับ ทุกอย่างเสียหมดเลยนะฮะ เราจะมาเริ่มต้นใหม่ในช่องนี้นะครับ เป็นช่อง mr_m Gamer เป็นผมชื่อมาใช่ไหมครับ ชื่อนำหน้าผมชื่อเป็นมอมาใช่ไหมเป็นตัว M นะครับ ผมก็เลยได้ออกแบบมานะครับ เป็น mr_m Gamer นะฮะ นี่มีหนึ่งรายการสนับสนุนโดยนะครับ เป็นไอเกมนะครับ มันมาอยู่ในเครื่องผมก็เลยมาสนับสนุนเลยนะครับ มาติดตามกันด้วยนะครับ รูปที่ทำเองหมดนะครับ ในพวกนี้ทำเองหมดเลยนะครับ ก็อย่าไปลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย ผมจะแชร์ลง Facebook นะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะครับ Facebook ผมชื่อ V Game to Game นะครับ V Game to Game นะครับ ไปดูได้นะฮะ V Game to Game นะครับ ผมจะแชร์ไว้แล้วก็ไปกดติดตามกดขอเป็นเพื่อนด้วยนะครับ ถ้าถึงสิบซับทำอะไรดี ไม่รู้ไม่รู้ ฉลองไหมมาทำอะไรดีทำอะไรดี ทำอะไรดีนะ ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้หลังนะฮะ ตอนนี้เรามี skin อะไรเรียบร้อยนะครับ โปรไฟล์เราทำเรียบร้อยนะฮะ แต่ทำไมมันไม่ออกมาวะ นี่ก็เท่านี้นะครับ กดติดตามด้วย ติดตามติ้ง นี่ ติดตามแล้วนะฮะ กดปุ่มกระดิ่งปุ๊บ นี่ ก็เพียงเท่านี้นะครับ คุณก็จะได้รับข่าวสารเกี่ยวกับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย ที่แน่นะฮะ ก็อย่าลืม Subscribe ส่งคลิปให้ผมดูแล้วกันในเฟซนะฮะ ไปกันเลย